ก็ สวัสดีน้องบีมครับ แล้วก็น้องนิตยาเนาะวันนี้เราคุยกันในฐานะที่ น้องบีมและน้องนิตยาเป็น อี เอ็ม ที นะครับ ดูแลเรื่องของคนไข้ใน อี อาร์ เดิมเนี่ยซึ่งเราได้แนะนำสถานที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเมื่อเช้าว่า อี อาร์ เรามีอะไรบ้างตั้งแต่ห้องสังเกตอาการห้อง Resuscitate Triage Zone ต่างๆในการที่ดูแลคนไข้แล้วก็ระบบเจ้าหน้าที่ของยูนิตนะครับทีนี้เราจะมีใบงานให้น้องๆนะครับว่า ในการที่จะมาดูแลคนไข้ใน อี อาร์ เนี่ยจะต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างใบงานแรกที่ เราจะให้ก็คือเรื่องของการสังเกตอาการของผู้ป่วยที่ เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับเรื่องของบทบาทของ อี เอ็ม ที ในการที่จะดูแลคนไข้ที่มีภาวะวิกฤตนะครับระหว่าง อี เอ็ม เอส ระหว่าง Triage Zone ใน Resuscitate แล้วก็ Transfer นะครับหรือ Interfacility ของน้องๆนะครับซึ่งเราจะให้น้องๆได้สังเกตแล้วก็นำเสนอออกมานะครับในในระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการสังเกต เรื่องของเคสที่เกิดอุบัติการณ์ที่น่าสนใจนะครับโดยที่เรายังเข้าไป ดูแลไม่ได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ observe observation ในในในของเคส ก็คาดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ซี แอล เอส บน ambulance นะครับซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เรา อาจจะอาจจะต้องใช้มอนิเตอร์นะครับเรื่องของ ระบบ เอ ซี เอ โอ ซี ของเรานะครับว่าในบุคลากรที่ เรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ พอเข้าใจไหวนะครับนี่เป็นรายงานของน้องนิตยานะครับนี่เป็นรายงานของน้อง นะครับ หลังจากนี้อีกสักวันสองวันหรืออาทิตย์หน้านะครับเรามาคุยกันนะครับ ครับน้องนิตยากับน้องบีมเนาะหลังจากที่เราสังเกตอาการเคสมาแล้วสังเกตเคสมาแล้วหรือว่าศึกษาเคสมาที่เราดูเรื่องของ นี้เราก็จะมาคุยกันครับเรื่องของเราจะให้น้องๆรวบรวมความคิดแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าเคสที่เราได้ไปศึกษาเนี่ยมีมี
ก่อนนะ
เออว่า
<laughs> ว่าทักษะการเอ่อ
การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูงใช่ไหม
การ ช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูงใน
อ่า
ใน
รถพยาบาล
ในบนรถพยาบาลนะคะ ก็อันดับแรกในเรื่องของการที่พยาบาลที่จะขึ้นไปบนรถพยาบาลนะคะ
อ่า
ก็ต้องดูว่า
ครับ
ถ้าเป็นเคส R ค่ะ ก็คือเป็นเคส resuscitate unstable นะคะก็ต้องใช้พยาบาลอย่างน้อยสามคน
อืม ครับ
ซึ่งเอ่อก็จะมีการประเมินคนไข้ก่อนนะคะว่าคนไข้เป็นยังไง ถ้าคนไข้ไม่รู้ค่ะถ้าคนไข้ที่เป็น เสี่ยงที่จะ arrest บนรถเราก็จะมีการมอนิเตอร์ไว้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเป็นมอนิเตอร์ อี เค จี นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นน้องที่ถ้าเป็นพยาบาล
อืม
ต้องพูดอีกก่อนว่า
จ้า
ถ้าเป็นพยาบาลทั่วไปนี่ก็คืออาจจะใช้ตามหลัก ซี เอ บี ก็คืออาจจะปั๊มหัวใจคนไข้แล้วก็ดูทาง
อือฮึ
airway
ครับ
ถ้าใส่ tube อยู่แล้วก็ดู airway ว่าปกติแล้วก็
อ่า ยังไงต่อ
ช่วยหายใจไปทีละน้อยเนาะแต่ถ้าในบทบาทของ
ครับ
อี เอ็มพี
อี เอ็มพี
นะคะ
นะฮะ
เราก็จะมีเรื่องของการมอนิเตอร์นะคะโดยใช้ soft paddle นะคะ
อืม
soft paddle
เราจะต้องประเมิน อี เค จี monitor ของเขาก่อนใช่ไหมครับเอาไหม
ต้องประเมินมอนิเตอร์ก่อนว่าเป็นขาไหนเป็น วี เอฟ วี ที หรือว่าเป็น
อ่า
อะไรอย่าง
ว่าเป็นว่าเป็น วี เอฟ วี ที หรือว่าเป็นอ่าเป็น
อ่า
asystole นะคะถ้าเป็นวี
ครับ
เอฟ วี ที นะคะเราก็อาจจะมีการ con อาจจะต้องช็อกคนไข้
อ่าฮะ
ก่อนนะคะแล้วก็อาจจะมีการ consult ต่อมาแต่ถ้าเป็น
ครับ
asystole แล้วนะคะหรือว่า พี ดี เอ นะคะเราก็อาจจะต้องให้ adrenaline as soon as นะคะภายใน
อือฮึ
ห้า นาทีนะคะให้เร็วที่สุดนะคะ
โอเค ครับ อันนี้เราใช้เป็น Asystole algorithm มาใช่ไหมครับ
ก่อนถึง
โอเค แล้วก็ Brady Tachycardia ก็ใช้ตามอัลกอริทึมนะ ถูกไหมในบทบาทของ อี เอ็ม พี อะเนาะ แต่ที่เราสังเกตมาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย น้องๆในระบบ transfer ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นน้องพยาบาลทั่วไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาเลยก็ใช้อย่างที่น้องดีมว่าตั้งแต่เริ่ม ซี พี อาร์ ก่อน Chest Compression ก่อนเนาะ ในฐานะที่เราเป็น อี เอ็ม พี เนี่ย เราจะให้คำแนะนำน้องๆเหล่านั้นยังไงครับ
อ่าอาจจะต้องติดมอนิเตอร์ อี เค จี ไปตั้งแต่แรก
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีการ consult ค่ะ
อือฮึ consult เป็นตามระบบเนาะ
consult ตามระบบ
อ่า consult เนี่ยเราจะ consult ที่ อี อาร์ เราหรือที่เชียงรายครับทำยังไง
ก็คือต้องดูระยะทางก่อนค่ะว่าระยะทางถึงไหนแล้ว
อือฮึ
ไปเกินครึ่งทางหรือยังถ้าเกินครึ่งทางไปก็อาจจะต้อง consult ไปปลายทางหรือแจ้งหนึ่งหกเก้าค่ะเพื่อที่เขาจะได้ออกมาช่วยเราถ้าน้องๆไม่สามารถที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจได้อาจจะต้องมีอ่ามีคนออกมาช่วยนะคะก็คืออาจแล้วแต่ว่าระบบหนึ่งหกเก้านะคะว่าเขาจะให้โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดออกมาช่วยใส่ท่อช่วยหายใจน้อง
ครับโอ้โอเคก็เรื่องของการเรื่องของระบบ เอ ซี แอล เอส เนี่ยในมุมมองของน้องดีมในฐานะ อี เอ็ม พี ก็ดูน่าสนใจนะครับ ครับในฐานะน้องนิตยานะครับที่เรามอบหมายให้ไปดูเรื่องของ Dynamic Team เนาะในการที่จะสังเกตเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ ขั้นสูงใน ambulance น้องนิตยาเห็นอะไรบ้างครับในการสังเกตครั้งนี้
ก็ในสังเกตคือน้องพยาบาลนะคะ ในผู้ป่วยที่มีแนวโน้มว่าจะมีภาวะ cardiac arrest ยังมีการเตรียมอุปกรณ์ในการขึ้นรถยังไม่พร้อม
อืม
แล้วก็เกิดปัญหาคือระหว่างการส่งต่อเนี่ยป่วยมีภาวะ arrest ขึ้นมา ในระหว่างนั้นก็คือก็มีแค่ airway เบื้องต้น แล้วก็ circulation ใช่ไหมคะ ก็ขาดเรื่องของ case nurse ไป
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องของก่อนที่เตรียมของในการขึ้นรถ refer ก็คือการเตรียมอุปกรณ์เตรียมทีมอะค่ะ
ครับ
ในเมื่อผู้ป่วยรายนี้คือนำส่งแค่สองพยาบาลสองคน สิ่งที่จะช่วยเราได้อีกอันนึงคือ auto ซี พี อาร์ ค่ะ
ครับ
ในผู้ป่วยที่มีภาวะ ถ้าถ้าถ้าหัวหน้าทีมประเมินเบื้องต้นแล้วว่าผู้ป่วยรายนี้เสี่ยงต่อภาวะ cardiac arrest ระหว่างการนำ ส่งเนี่ยก็ควรจะเอา auto ซี พี อาร์ ขึ้นด้วย
อืม
ในเมื่อผู้ป่วยในระหว่างการนำส่งเนี่ยถ้าผู้ป่วย arrest ปุ๊บเนี่ยก็คือ เราติดตั้งอุปกรณ์ครบครบแล้วใช่ไหมคะมีการมอนิเตอร์มี defib มี เอ อี ดี เบื้องต้นแล้วเนี่ยก็สามารถ continue
อืม
อ่า resuscitation ผู้ป่วยได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้ถ้าน้องนิตยา เป็นพยาบาลที่อยู่บนรถวันนั้นน่ะหน้าที่ของน้องนิตยาน้องนิตยาคิดว่าหน้าที่ที่เหมาะสมที่สุดของน้องนิตยาคือหน้าที่ไหนครับ
เป็นหัวหน้าทีม
เป็นหัวหน้าทีมเนาะเป็น leader นะครับในของอี
เป็นเป็น leader
เอ็น พี เนาะ เอ่อถามน้องดีมนิดนึงครับถ้าเป็นวันนั้นน้องดีมอยู่บนรถด้วยนะเรามี leader อยู่แล้วเนี่ยบทบาทของน้องดีมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ
ถ้ามี leader อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะเป็นช่วยในเรื่องของ med ค่ะก็คิดว่าการให้ยาก็เป็นสิ่งที่
เม็ด เป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
อือฮะครับเรื่องของการประสานงานก็สำคัญแต่ถ้ามันมีสามคนก็สามารถประสานได้เนาะนะครับก็สำหรับเคส ซี พี อาร์ บนรถเนี่ยสิ่งที่เราควรปรับปรุงก็คือเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นรถแล้วก็การประเมินใช่ไหมครับเป็นเรื่องสำคัญเนาะก็ขอบคุณน้องทั้งสองท่านนะครับที่ให้ การสังเกตการณ์และก็ให้ข้อมูลทั้งของเราในบทบาทของ อี เอ็น พี นะครับในการปฏิบัติงานในโรงพยาบาลชุมชนเนาะซึ่งเป็นระบบการส่งต่อที่สำคัญนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงขอบคุณน้องทั้งสองท่านนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเราก็ไปปฏิบัติงานกันต่อนะครับขอบคุณครับ